พอแมนพอแมนจะเลิกกินแล้วบ่คือเทียจริงตัวไปกินแล้วบ่
เฮ้ยก็ชั่วโมงกว่า
ไม่มีพิธีเปิด ไม่มีป้ายใหญ่ ไม่มีเก้าอี้เรียงแถว มีเพียงหัวใจและแรงกายที่มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และลงมือทำไปด้วยกัน เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา ที่แปลงนาปลอดภัยข้าวไรซ์เบอร์รี่ ท้ายบ้านหนองขนาน ตำบลโพกระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้เกิดกิจกรรมเรียบง่าย แต่เปี่ยมพลังขึ้น ภายใต้กิจกรรมที่ชื่อว่า ชวนเพื่อนดำนา กิจกรรมนี้ไม่ได้หวือหวา ไม่มีเวที ไม่มีเกียรติยศ แต่นั่นกลับเป็นเสน่ห์ของการรวมตัวในครั้งนี้ เพราะสิ่งที่มีก็คือเครือข่ายนักสื่อสารชายแดนสร้างสรรค์จากหลายพื้นที่ คือจากตำบลโนนสูง ตำบลห้วยจันทร์ ตำบลบักดอง ตำบลกันทรอม จากอำเภอขุนหาญ ตำบลศรีตระกูลจากอำเภอขุขันธ์ และตำบลสำโรงพลันจากอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษที่ต่างพากันมาเรียนรู้วิถีดั้งเดิมของการปักดำนา โดยมีการเพาะกล้าเมล็ดพันธุ์ใส่ถาดเอาไว้ และใช้เวลาร่วมกันในผืนนาขนาดเพียงหนึ่งไร่เศษเท่านั้น แม้พื้นที่จะเล็ก และเวลาที่ใช้ในการปักดำนั้นจะสั้น แค่ราวสามชั่วโมงเศษเท่านั้น แต่สิ่งที่ได้กลับไม่เล็กเลย เพราะทุกต้นกล้าที่ปักลงดิน ล้วนเป็นการปักใจเพื่อสืบทอดภูมิปัญญา ปลูกสายใย และสร้างแรงบันดาลใจร่วมกันเด็กๆที่มากับผู้ปกครองก็ไม่ได้เป็นเพียงผู้ชม แต่ได้มาร่วมเรียนรู้ผ่านการเล่น การช่วยกันส่งต้นกล้า หรือแม้แต่ช่วยกันจัดเตรียมอาหารกลางทุ่ง ทุกอย่างกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่ไม่มีในห้องเรียน เมื่อภารกิจในนาเสร็จสิ้น ทุกคนก็ขึ้นโพนเถียงนา ใต้ร่มเงาไม้ต้นมะม่วงเย็นๆกลายเป็นวงสนทนาที่ไม่เป็นทางการ หรือวงกินข้าวที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องเล่า เสียงหัวเราะ และการถอดบทเรียนจากวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา กับข้าวหลากหลายแบบเรียบง่าย อย่างน้ำพริก ผักต้ม ปลาเผา ข้าวเหนียวไก่ย่าง ส้มตำมะละกอ และน้ำเย็นชื่นใจ ล้วนมาจากแต่ละเครือข่ายที่นำมาคนละอย่างสองอย่าง เพื่อแบ่งปัน เติมเต็มและสร้างวงอาหารที่กลมกล่อมทั้งรสชาติและมิตรภาพที่ทุกคนจดจำได้ไม่รู้ลืม เพราะมันไม่ได้อร่อยแค่ลิ้น แต่มันอิ่มถึงใจ ก่อนจะแยกย้ายกันกลับ กลุ่มเครือข่ายยังได้พูดคุยและนัดหมายถึงกิจกรรมถัดไป ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคมนี้ ณ พื้นที่เวทีเสวนาตำบลศรีตระกูล อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งจะเป็นอีกก้าวของการเดินทางเพื่อสร้างพื้นที่สื่อสารสร้างสรรค์ชายแดน ที่เต็มไปด้วยความหวังและพลังจากคนตัวเล็กๆครับ ขนชิดโพกระสัง รายงาน